เทคโนโลยีต่อไปนะคะ อันนี้ชื่อว่าตัว Eco LTVE นะคะ ตัวนี้ ย่อมาจากตัว Low Temperature Vacuum Extract นะคะ เทคโนโลยี LTVE เนี่ยเขาเป็นการใช้เทคโนโลยีการสกัด ความชื้นหรือว่าพวกสารระเหยที่อยู่ในพืชชนิดนั้นๆนะคะ โดยที่การสกัดนี้นะคะไม่ได้ใช้น้ำเข้าไปในการสกัดด้วยนะคะ จะเป็นการเหมือนดูดความชื้นแล้วก็สารระเหยทั้งหมดในพืชนะคะ ภายใต้แรงดันแบบสุญญากาศนะคะ แล้วก็อุณหภูมิต่ำที่อุณหภูมิห้องนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาจะเก็บตัวน้ำ และความชื้นสารระเหยที่ได้ทั้งหมดนะคะ จะใช้เป็นเครื่องตัว ejector นะคะ ในการดึงพวกความชื้นออกมานะคะ ซึ่งตัวหลังจากที่พืชที่เรานำไปผ่านกระบวนการนี้ที่ดึงตัวน้ำออกมาแล้วนะคะ จะได้เป็นตัว product แห้งๆนะคะ ตัว dry product อันนี้จะเป็นตัวที่เรียกว่า Eco HPP เป็นอันถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีพูดถึงอีกทีหนึ่งนะคะ ตัว สารสกัดที่ได้นะคะในวิธี LTVE เนี่ยสามารถนำไปใช้แทนตัวDI water นะคะ พวก Purified water ในสูตรเครื่องสำอางของเราได้ ตัวนี้เขาจะยังคงกลิ่น ที่เป็นเอกลักษณ์ของพืชชนิดนั้นๆอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีสารสำคัญบางชนิดที่ออกมาแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ทำให้เหมือนเป็น active ingredient ในสูตรของเราได้อีกด้วยค่ะ ตัวอย่างนะคะที่ สกัดโดยวิธี LTVE นะคะ จริงๆแล้วสารสกัดในกลุ่มนี้มันมีหลายตัวมากเลยนะคะ วันนี้ที่จะพูดถึงก็มีตัวอย่าง 2 ตัวนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว Lemon LTVE นะคะ ตัวนี้จะเป็น Lemon Water Extract นะคะ ซึ่ง ในกราฟที่เขาโชว์นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนประกอบ จะเป็นสารที่อยู่ในตัวเลมอนที่เขาให้กลิ่นเลมอนออกมานะคะ อันนี้มันจะเป็น5ตัวที่เขา7ตัวที่เขาพูดถึงไปนะคะ มันทำให้ กลิ่นของน้ำนั้นๆมีกลิ่นเลมอนจากเลมอนจริงๆนะคะ ซึ่งพบว่าตัวน้ำที่ได้โดยวิธี LTVE เนี่ยยังมีตัวองค์ประกอบของสารเหล่านี้นะคะครบถ้วนทุกตัวนะคะ ก็คือให้เป็นกลิ่นที่เป็นเลมอนเป็นเอกลักษณ์พิเศษของเขานะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีการทดสอบประสิทธิภาพพบว่าตัว Lemon LTVE เนี่ยเขาให้ประสิทธิภาพเรื่องของความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็ช่วยให้ผิว ลดเลือนริ้วรอยนะคะ แบบกระตุ้นพวกคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในชั้นผิวได้อีกด้วยค่ะ สำหรับ ตัวถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Cypress LTVE นะคะ จะเป็นตัวสารสกัดจากเป็นน้ำจากใบสนนะคะ ซึ่งปกติแล้วถ้าคนที่จะเอากลิ่นพวกสนไซปรัสพวกนี้นะคะ เขาจะทำวิธีการสกัดโดยการกลั่นนะคะ ซึ่งการกลั่นเนี่ยมันจะต้องใช้อุณหภูมิสูงนะคะ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิสูงเนี่ยมันสามารถไปทำลายพวกโครงสร้างที่ให้กลิ่นเฉพาะของสนไซปรัสไปนะคะ จะทำให้เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนกลิ่นมันเพี้ยนไปให้กลิ่นที่ไม่ดีนะคะ แต่กระบวนการ LTVE เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาใช้อุณหภูมิต่ำนะคะในการสกัดออกมา เพราะฉะนั้นเขายังคงตัวสารประกอบทั้งหมดที่ให้กลิ่นเฉพาะพิเศษนะคะของสนชนิดนี้ออกมาได้นะคะ แล้วก็ ไม่ผิดเพี้ยนไปนะคะ ตัวนี้มีประสิทธิภาพเรื่องของเป็น anti bacterial นะคะ ใช้เรื่องของการรักษาสิวพวก P acne ได้ค่ะ